This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can.
สวัสดีครับ มาพบกับ แอปนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันไว้ขุด Bitcoin นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาเงินฟรีๆนะครับ เว็บนี้แอปนี้นะครับโหลดฟรีๆนะครับผมสามารถทำฟรีๆได้เลย ปล่อยทิ้งไว้นะครับให้มันขุด Bitcoin เองนะครับ เหมือนเราซื้อคอมมาโหลดเน็ต นะครับผมใช้เน็ตมาขุด Bitcoin ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทำตามคลิปได้เลยนะครับผมในคลิปเนี่ยก็จะมีวิธีการทำง่ายมากๆนะครับผมซึ่งแอปนี้สามารถทำแบบเสียเงินก็ได้ หรือว่าฟรีก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเสียเงินเนี่ยมันจะมีความเร็วคูณ 2 จนถึงคูณ 15 นะครับผมลองทำดูแล้วหลักๆนะครับ ความเร็วตรงนี้10 นาทีมันได้ 0.06 ตัวแล้วก็1นะฮะ มันก็จะได้มาประมาณนี้ต่อ 10 นาทีนะครับ ก็แปลว่าถ้าคูณ 15 เนี่ยก็ประมาณ 40 วิก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เลยแนะนำว่าลองเล่นดูนะครับผม อันนี้น่าสนใจนะครับผม ครับผมก็ได้ลองขุดไปแล้วนะครับ หลักๆเนี่ยให้ดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ แอปที่จำเป็นนะครับคือแอปนี้นะครับผม ดาวน์โหลดมาก่อนเลย นะครับ อันนี้จะต้องใช้ควบคู่กันนะครับผม ซึ่งแอปแรกนะครับที่ให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือจะเป็นแอปนี้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลด 2 แอปนี้มา มันจะต้องใช้คู่กันนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าไปขุดตัว Bitcoin เขานะครับผม อันนี้ก็คือผมยังไม่ได้ลองเสียตังค์นะครับ เขามีส่วนลดนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเนี่ย เติมตังค์นะครับ ปกติเนี่ยถ้าคุณเอาคูณ 15 นะครับผม อันนี้ก็คือถ้าคูณ 15 เลยเดือนหนึ่งเนี่ยมันประมาณ 1,600 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะเติมทั้งปีเนี่ย ก็คือตกเดือนละ 820 บาทนะครับ ที่เขาให้ส่วนลดมา 49% นะครับ มันก็จะถูกลงไปเยอะเลย ทำให้เรา มีโอกาสได้ขุดตัวเหรียญ Bitcoin ได้เยอะๆนะครับ โหลดตัวนี้มาเนี่ยเพื่อนๆต้องเซตค่าตามนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ว่าเราจะได้เข้าไปขุดได้ง่ายๆ นะครับ อันนี้ลองดูตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมถ้าตรงนี้เพื่อนๆสงสัยอะไรเนี่ย เพื่อนๆลองสอบถามได้เลยนะครับ สอบถามใต้คลิปก็ได้นะครับผม ในส่วนตรงนี้เนี่ยคือผมเพิ่งลองนะครับผม แต่ว่ามันได้จริงๆนะครับ อันนี้แนะนำว่าไม่ต้องลงทุนนะครับ คุณก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับผม ให้เพื่อนๆปั่นเล่นๆไปนะครับ เซตตามที่ผมเซตไว้เลย นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งค่าตามผม นะครับ ก็คือจริงๆแอปมันจะเหมือนบังคับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปเซตอยู่แล้วแหละ ให้มัน พล็อตเรื่องเดียวกันก็พอนะครับ ก็คือให้แอปมันเชื่อมโยงกัน นะครับ เพราะว่าแอป 2 ตัวนี้มันใช้ควบคู่กัน นะครับ มันจะมีให้ลูกค้าให้เพื่อนๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเป็นลูกค้าเขาเนี่ยให้เลือกเอาเป็นประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็เลือกไปเลย แต่ผมเลือกเป็นแบบว่า location ที่ผมอยู่นะครับ ให้มันขุดที่ที่ผมอยู่แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าถ้าเอาเป็นประเทศอื่นมันจะช้าหรือมันจะเร็วหรือยังไงนะครับผม แต่ก็ตรงเนี้ยมันก็จะมีให้ นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกอยู่นะว่ามีความเร็วอะไรไงมั่งเนี่ยพอกดแล้วเห็นไหมครับ ให้เวลาเรา2 ชั่วโมงในการปั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ